ซีดีเสียงเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รหัสวิชา หกศูนย์หนึ่งสองศูนย์ ชุดวิชา หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น รายการที่ สิบสี่ เรื่อง เงินเฟ้อ เงินฝืด และการว่างงาน สวัสดีครับนักศึกษาและท่านผู้ฟัง ซีดีเสียงที่ท่านกำลังฟังอยู่ในขณะนี้ เป็นรายการเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ ผลิตรายการโดย สำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รายการนี้เนื้อหาสาระในหน่วยที่ สิบสาม จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อ เงินฝืด และการว่างงาน วิทยากรโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชนีโตอาจ อาจารย์ประจำสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงหน่วยที่ สิบสาม เงินเฟ้อ เงินฝืด และการว่างงานนะคะ ซึ่งหน่วยนี้จะมีด้วยกัน สาม ตอนค่ะ ตอนที่ สิบสามจุดหนึ่ง จะเราจะพูดถึงเงินเฟ้อ ตอนที่ สิบสามจุดสอง จะพูดถึงเงินฝืด และตอนที่ สิบสามจุดสาม จะพูดถึงการว่างงานนะคะ ปัญหาเศรษฐกิจมีหลายปัญหาด้วยกัน เช่นปัญหาความยากจน ปัญหาการกระจายรายได้ ปัญหาการว่างงาน ปัญหาดุลการชำระเงินนะคะ แต่สำหรับในหน่วยที่ สิบสาม นี้เรากล่าวถึงเฉพาะปัญหาเงินเฟ้อ ปัญหาเงินฝืด และปัญหาการว่างงาน ซึ่งหรือเราเรียกทั้งสามปัญหาว่าปัญหาเศรษฐกิจขาดเสถียรภาพภายในค่ะ พอมากรณีนี้เรามาพูดคำว่าเสถียรภาพทางเศรษฐกิจก่อน เสถียรภาพทางเศรษฐกิจหมายถึงภาวะเศรษฐกิจที่มีความสมดุลระหว่างอุปสงค์รวมและอุปทานรวมของระบบเศรษฐกิจนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่เศรษฐกิจมีเสถียรภาพ ระดับราคาสินค้าและบริการก็จะไม่ผันผวนเปลี่ยนแปลงขึ้นลงมากเกินไป จนทำให้ผู้ผลิตหรือผู้บริโภคขาดความเชื่อมั่นนะคะ ซึ่งเสถียรภาพทางเศรษฐกิจสามารถแบ่งได้เป็นเสถียรภาพภายในและเสถียรภาพภายนอก สำหรับเสถียรภาพภายในนั้นนะคะ เราจะดูถึงพิจารณาจากระดับราคาสินค้าไม่เปลี่ยนแปลงขึ้นลงมากเกินไป ดูจากอัตราดอกเบี้ยนะคะ ดูจากอัตราการว่างงานค่ะ และถ้าเป็นเสถียรภาพภายนอกนะคะ เราจะพิจารณาจากอัตราการแลกเปลี่ยนดุลการชำระเงินหากเกิดความผันผวนไม่แน่นอนของอัตราการแลกเปลี่ยนหรือดุลการชำระเงินขาดดุลนะคะ ซึ่งเป็นผลพ่วงมาจากสภาพเออสภาวะจากภายนอก เราเรียกว่าขาดเสถียรภาพภายนอกค่ะ ซึ่งสำหรับหน่วยนี้เราจะพูดเฉพาะถึงเสถียรภาพภายในเท่านั้นนะคะ คราวนี้เรามาดูตอนที่ สิบสามจุดหนึ่ง กันค่ะ เงินเฟ้อค่ะ เงินเฟ้อก็หมายถึงภาวะที่ระดับราคาสินค้าและบริการภายในประเทศโดยทั่วๆไป สูงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ กล่าวคือระดับราคาสินค้าและบริการโดยทั่วไปโดยเฉลี่ย สูงขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมีสินค้าบางชนิดราคาลดลงก็ได้นะคะ แต่สินค้าส่วนใหญ่จะมีราคาสูงขึ้น และต้องสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ขึ้นลงลงค่ะ สำหรับประเภทของเงินเฟ้อนะคะ สามารถแบ่งได้ตาม เอ่อ ระดับความอัตราความรุนแรงของเงินเฟ้อและตามสาเหตุของเงินเฟ้อค่ะ สำหรับประเภทของเงินเฟ้อที่แบ่งตามอัตราความรุนแรงของเงินเฟ้อสามารถแบ่งได้เป็นเงินเฟ้ออย่างอ่อนและเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะคะ เงินเฟ้ออย่างอ่อนก็คือภาวะที่ระดับราคาสินค้าและบริการภายในประเทศโดยเฉลี่ยทั่วๆไป ค่อยๆสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานนะคะ แต่ระดับราคาสินค้าจะค่อยๆสูงขึ้นอย่างช้าๆ ไม่รุนแรงมากนัก ทำให้ประชาชนปรับตัวได้ ซึ่งการที่เกิดเงินเฟ้ออย่างอ่อนนั้น บางครั้งอาจจะเป็นช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ กระตุ้นให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนมากขึ้น มีการผลิตการจ้างงานมากขึ้นได้นะคะ ซึ่งช่วงนั้นจะทำให้รายได้ประชาชาติเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจขยายตัวค่ะ แต่ถ้าเป็นเงินเฟ้ออย่างรุนแรงค่ะ เป็นภาวะที่ระดับระดับราคาสินค้าและบริการภายในประเทศโดยเฉลี่ย สูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างรวดเร็วรุนแรง จนประชาชนไม่สามารถปรับตัวได้ ผู้บริโภคเดือดร้อนนะคะ ราคาสินค้าสูงขึ้นเกินไป และผู้ผลิตและนักลงทุนเองก็ขาดความเชื่อมั่น ทำให้เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจ เกิดปัญหาอำนาจซื้อของเงินลดลงอย่างรุนแรงก็ทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อ ซึ่งกรณีนี้รัฐบาลก็จะต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาค่ะ สำหรับเราจะทราบได้ยังไงคะว่าเกิดเงินเฟ้อ สำหรับดัชนีชี้วัดเงินเฟ้อนะคะ สามารถดูได้จากการเปลี่ยนแปลงของดัชนีราคาผู้บริโภค หรืออัตราเงินเฟ้อค่ะ คราวนี้มาดูความหมายอัตราเงินเฟ้อกันค่ะ อัตราเงินเฟ้อหรือ inflation rate นะคะ หมายถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงของระดับราคาสินค้าและบริการโดยทั่วไป ซึ่งเป็นตัววัดระดับความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงของดัชนีราคาค่ะ ซึ่งดัชนีราคานั้นมีหลายตัวนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราจะนิยมใช้ดูจากดัชนีราคาของผู้บริโภคค่ะ สำหรับสูตรอัตราเงินเฟ้อนะคะ อัตราเงินเฟ้อของปีที่ T เท่ากับดัชนีราคาของปีที่ T ลบดัชนีราคาของปีที่ T ลบหนึ่ง หารด้วยดัชนีราคาของปีที่ T ลบหนึ่งคูณหนึ่งร้อย หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็เช่นตัวอย่างนะคะ เราต้องการหาอัตราเงินเฟ้อของปีที่ ส องห้าห้าหนึ่ง ดัชนีราคาปีที่ T ก็คือปี สองห้าห้าหนึ่ง ลบดัชนีราคาของปีที่ T ลบหนึ่ง ก็คือดัชนีราคาของปีที่ผ่านไปแล้วนะคะ ก็คือ สองห้าห้าศูนย์ นั่นเอง แล้วก็หารดัชนีของปีที่ผ่านไปแล้วคูณหนึ่งร้อย เราก็จะได้อัตราเงินเฟ้อค่ะ ซึ่งอัตราเงินเฟ้อนั้นจะแสดงถึงสัดส่วนการเปลี่ยนแปลงของดัชนีราคาในปีที่ผ่านมา หากมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงนะคะ ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นมาก ถ้าสูงขึ้นมากเกินไปแสดงว่าระบบเศรษฐกิจกำลังประสบปัญหาเงินเฟ้อนะคะ และในทางตรงข้ามค่ะ ถ้าดัชนีราคาผู้บริโภคลดลงเรื่อยๆ จนทำให้อัตราเงินเฟ้อติดลบ หรือมีค่าลดลงมากกว่าปกตินะคะ ก็แสดงว่าระบบเศรษฐกิจกำลังประสบปัญหาเงินฝืด ซึ่งจะกล่าวถึงในตอนที่ สิบสามจุดสอง ค่ะ สำหรับสาเหตุของเงินเฟ้อนะคะ สาเหตุของเงินเฟ้อสามารถแบ่งได้เป็นสองสาเหตุด้วยกัน อันแรกนะคะ สาเหตุที่เกิดจากแรงดึงของอุปสงค์ และอย่างที่สองก็คือเงินเฟ้อสาเหตุที่เกิดจากแรงดันของต้นทุนค่ะ สำหรับสาเหตุแรกนะคะ สาเหตุของเงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดึงของอุปสงค์ ก็เกิดจากการที่อุปสงค์รวม มีมากกว่า อุปทานรวมค่ะ จึงทำให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ซึ่งอุปสงค์รวมนั้นเราเรียนได้แล้ว เราเรียนมาแล้วนะคะ อุปสงค์รวมเกิดจากองค์ประกอบ ความต้องการใช้จ่ายรวมก็คือ C บวก I บวก G บวก X ลบ M C ก็คือรายจ่ายในการซื้อสินค้าและบริการ หรือการบริโภคของภาคเอกชน ส่วน I ก็คือรายจ่ายในการลงทุนของภาคธุรกิจนะคะ ส่วน G ก็คือรายจ่ายของภาครัฐบาล และ X ลบ M ก็คือการส่งออกสุทธิหรือรายจ่ายของภาคต่างประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าองค์ประกอบของอุปสงค์รวมตัวใดตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นหรือหลายตัวเพิ่มขึ้นพร้อมๆกัน ก็ทำให้อุปสงค์รวมเพิ่มขึ้น จนทำให้อุปสงค์รวมมากกว่าอุปทานรวม หรือพูดง่ายๆก็คือการที่ความต้องการใช้จ่ายมีมากกว่าผลผลิตที่ประเทศสามารถผลิตได้ ก็ทำให้ราคาสินค้ามีไม่พอ กับความต้องการของตลาด ก็ส่งผลให้ระดับราคาสินค้าสูงขึ้น ดังนั้นนะคะ สาเหตุที่เกิดจากเงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดึงอุปสงค์รวม ก็คือการเพิ่มขึ้นของรายจ่ายในการซื้อสินค้าและบริการภาคเอกชน การเพิ่มขึ้นของรายจ่ายในการลงทุนนะคะ หรือการเพิ่มขึ้นของรายจ่ายของภาครัฐบาล แล้วก็การเพิ่มขึ้นของรายจ่ายจากภาคต่างประเทศ หรือการเพิ่มขึ้นการส่งออกสินค้าไปขายต่างประเทศนะคะ ทำให้อุปสงค์รวมมีมากกว่าอุปทานรวม จนทำให้เกิดความขาดแคลนสินค้าชนิดนั้นภายในประเทศ ส่งผลให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ซึ่งนักศึกษาอาจจะดูจากภาพที่ สิบสามจุดหนึ่ง นะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเส้นอุปสงค์รวมสูงขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ระดับราคาสูงขึ้นค่ะ สำหรับสาเหตุของเงินเฟ้อสาเหตุที่สองนะคะ ก็คือเงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดันของต้นทุนค่ะ เงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดันของต้นทุนก็เกิดจากการที่อุปทานรวมน้อยกว่าอุปสงค์รวม หรือเกิดจากการที่ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น จึงทำให้ระดับราคาสินค้าสูงขึ้นนะคะ ซึ่งการที่ต้นทุนสูงขึ้นอันแรกก็เกิดจากราคาปัจจัยการผลิตหรือวัตถุดิบที่สำคัญปรับตัวสูงขึ้น เช่นการเกิดวิกฤตการณ์น้ำมันนะคะ ทำให้ราคาสินค้าน้ำมันสูงขึ้น ก็ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น พอต้นทุนสูงขึ้นก็ทำให้ระดับราคาสินค้าสูงขึ้น จนเกิดเงินเฟ้อนะคะ นอกจากนั้นก็เกิดจากการปรับค่าแรงให้สูงขึ้น ซึ่งค่าแรงถือเป็นต้นทุนการผลิตที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ พอค่าแรงสูงขึ้นก็จะทำให้ต้นทุนสูงขึ้น และทำให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นจนเกิดเงินเฟ้อได้ค่ะ และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะคะ ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนสูงขึ้น หรือค่าของเงินอ่อนตัวลง ก็จะมีผลทำให้วัตถุดิบที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศมีราคาสูงขึ้นส่งผลให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น จนต้องปรับราคาสินค้าให้สูงขึ้นค่ะ นักศึกษาสามารถดูได้จากภาพที่ สิบสามจุดสอง นะคะ ดูเกี่ยวกับการที่ เอ่อต้นทุนสูงขึ้นทำให้อุปทานรวมหรือเส้น เอ เอส ลดลง จนทำให้ระดับราคาสินค้าสูงขึ้นค่ะ สำหรับผลกระทบของเงินเฟ้อนะคะ อันแรกก็คือพอเกิดเงินเฟ้อระดับราคาสินค้าสูงขึ้นทำให้อำนาจซื้อของเงินลดลงค่ะ อำนาจซื้อของเงินลดลงก็อย่างเช่นตัวอย่างสมมุติว่าเรามีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท ราคาราคาก๋วยเตี๋ยวจานละยี่สิบบาท เราสามารถซื้อได้เงินหนึ่งร้อยสามารถซื้อได้ห้าจานนะคะ แต่เมื่อเกิดเงินเฟ้อทำให้ราคาสินค้าราคาก๋วยเตี๋ยวสูงขึ้นเป็นจากยี่สิบเป็นยี่สิบห้า เงินหนึ่งร้อยบาท เราก็ซื้อได้เพียงสี่จาน ดังนั้นกรณีนี้เขาเรียกว่าทำให้อำนาจซื้อของเงินลดลงค่ะ นอกจากนั้นพอเกิดเงินเฟ้อทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการกระจายรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ประชาชนบางกลุ่มจะเดือดร้อนหรือเสียผลประโยชน์ โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มที่มีรายได้ประจำ มีรายได้เป็นเอ่อ เงินเดือนนะคะ ซึ่งมีรายได้คงที่ก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนค่ะ นอกจากนั้นการเกิดเงินเฟ้อทำให้ขยายตัวทางเศรษฐกิจชะลอตัวลงค่ะ นักลงทุนไม่มั่นใจในสถานการณ์ ลังเลในการลงลงทุนค่ะ เพราะเนื่องจากราคาสินค้าสูงขึ้นจนน่าไม่ไว้วางใจเกิดขาดความเชื่อมั่นนั่นเองค่ะ สำหรับแนวทางแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อนะคะ แนวทางแก้ไขเงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดึงของอุปสงค์รวม เมื่ออุปสงค์รวมมีมากๆใช่ไหมคะ ก็ต้องลดอุปสงค์รวมลง โดยการใช้นโยบายการเงินและนโยบายการคลังค่ะ ถ้าเกิดเงินเฟ้อก็จะใช้นโยบายการเงินแบบหดตัว คือการลดอุปทานของเงินหรือปริมาณเงินในระบบ ซึ่งจะมีผลทำให้ระดับอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ส่งผลให้การลงทุนการบริโภคลดลง เป็นการลดอุปสงค์รวม หรือลดความต้องการใช้จ่ายรวมลงค่ะ สำหรับเครื่องมือของนโยบายการเงินแบบหดตัวนะคะ ในการลดอุปทานของเงินหรือปริมาณเงินในระบบ อันแรกก็คือการ ธนาคารกลางจะขายพันธบัตรรัฐบาลหรือการทำ Open Market Operation นะคะ ซึ่งการขายพันธบัตรรัฐบาลจะมีผลทำให้ปริมาณเงินในระบบลดลง และส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ซึ่งทำให้อุปสงค์รวมลดลงก็คือการลงทุนและการบริโภคลดลงค่ะ นอกจากนั้นเครื่องมือของนโยบายการเงินแบบหดตัวนะคะ ก็คือการเพิ่มอัตราเงินสำรองตามกฎหมายค่ะ การเพิ่มอัตรา สำรองตามกฎหมายนะคะ ทำให้ธนาคารพาณิชย์ปล่อยเงิน เงินกู้ได้น้อยลง สร้างเงินฝากได้ลดลงนะคะ ทำให้ปริมาณเงินในระบบลดลงค่ะ อีกเครื่องมือหนึ่งนะคะ ก็คือการเพิ่มอัตรารับช่วงซื้อรถค่ะ อัตรารับช่วงซื้อรถนั้นเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางนะคะ คิดกับธนาคารพาณิชย์ เมื่อธนาคาร กลางปรับ กปรับเพิ่มอัตรารับช่วงซื้อรถ เพิ่มขึ้นก็ทำให้ต้นทุนของธนาคารพาณิชย์สูงขึ้น ธนาคารพาณิชย์ก็จะปล่อยเงินกู้ได้น้อยลง ทำให้ปริมาณเงินในระบบลดลง อัตราดอกเบี้ยก็จะลดลง ส่งผลให้อุปสงค์รวมลดลง ก็คือการบริโภคและการลงทุนลดลงค่ะ หรืออีกทางหนึ่งนะคะ ก็คือการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยโดยตรง หรือการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งจะมีผลทำให้รายจ่ายในการลงทุนและการบริโภคลดลง ก็เป็นการลดอุปสงค์รวม และในท้ายที่สุดทำให้ระดับราคาสินค้าลดลงได้ค่ะ ดังนั้นในการแก้ปัญหาเงินเฟ้อจะใช้นโยบายการเงินแบบหดตัวหรือแบบเข้มงวดนะคะ เพื่อลดปริมาณเงินในระบบค่ะ แต่สำหรับประเทศไทยเราณปัจจุบันดำเนินนโยบายการเงินแบบการกำหนดเป้าหมายอัตราเงินเฟ้อหรือเขาเรียกว่า inflation targeting นะคะ จะใช้อัตรานโยบายก็คือถ้าอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น ในช่วงที่สูงกว่าที่กำหนดนะคะ คณะกรรมการนโยบายการเงินก็จะปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายให้สูงขึ้นค่ะ นอกจากการใช้นโยบายการเงินแบบหดตัวแล้วนะคะ ก็จะใช้นโยบายการคลังแบบหดตัว หรือการดำเนินงบประมาณแบบเกินดุลค่ะ เพื่อลดอุปสงค์รวมหรือความต้องการใช้จ่ายรวม ซึ่งเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดึงของอุปสงค์นะคะสำหรับเครื่องมือของนโยบายการคลังแบบหดตัวในการแก้ปัญหาเงินเฟ้อ ก็คือการลดรายจ่ายของภาครัฐบาลที่ไม่จำเป็นลง และการเพิ่มการจัดเก็บภาษีนะคะ เพื่อลดอุปสงค์รวมค่ะสำหรับแนวทางแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดันของต้นทุนนะคะ เงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดันของต้นทุนเกิดจากการเพิ่มขึ้นของปัจจัยการผลิตหรือวัตถุดิบ ที่สำคัญเช่น ค่าจ้างแรงงานหรือราคาน้ำมันนะคะ ดังนั้นแนวทางแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดันของต้นทุน ก็คือการใช้มาตรการควบคุมราคาสินค้าโดยตรง เพื่อไม่ให้ระดับราคาสินค้าบริการภายในประเทศปรับตัวสูงขึ้นมากเกินไปนะคะ เช่น การควบคุมราคาน้ำมันค่ะ นอกจากนั้นกรณีที่ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นเนื่องจากการขาดแคลนวัตถุดิบภายในประเทศ ก็อาจต้องใช้วิธีการนำเข้าวัตถุดิบ หรือการพัฒนาการผลิตเทคนิคการผลิตต่างๆ หาพลังงานอื่นทดแทน หรือวัตถุดิบอื่นทดแทนเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะคะ นอกจากนั้นอาจจะใช้วิธีการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต เพื่อให้อุปทานรวมหรืออุปสงค์หรือผลผลิตรวมของประเทศเพิ่มขึ้นให้ทันกับความต้องการใช้จ่ายรวม หรืออุปสงค์รวมของประเทศค่ะ สำหรับตอนที่ สิบสามจุดสอง เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินฝืดนะคะ เงินฝืดนั้นเป็นสภาวะที่ตรงข้ามกับเงินเฟ้อเลยค่ะ เงินฝืดหรือ deflation หมายถึงภาวะที่ระดับราคาสินค้าและบริการภายในประเทศโดยทั่วไปลดลงเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง กล่าวคือ กล่าวคือระดับราคาสินค้าโดยทั่วไปโดยส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะคะ แต่ทั้งนี้อาจจะมีสินค้าบางชนิด คงที่หรือราคาสินค้าบางชนิดสูงขึ้นก็ได้นะคะ แต่สินค้าส่วนใหญ่จะมีราคาลดลงและต้องลดลงอย่างต่อเนื่อง ไม่ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ ซึ่งเงินฝืดส่วนใหญ่นะคะ จะเกิดในช่วงเศรษฐกิจถดถอย รายได้ประชาชาติลดลงค่ะ ซึ่งการเกิดเงินฝืดก็เกิดจากการที่อุปทานรวมมีมากกว่าอุปสงค์รวม หรือการที่สินค้าขายไม่ได้นะคะ จึงต้องลดราคาสินค้าลงเรื่อยๆ จนเกิดภาวะเงินฝืดค่ะ สำหรับเรากล่าวไปแล้วนะคะ ดัชนีชี้วัดภาวะเงินฝืดก็เราจะพิจารณาจากดัชนีราคาสินค้า หรือดูจากอัตราเงินเฟ้อค่ะ ถ้าอัตราเงินเฟ้อลดลงเรื่อยๆ หรือลดลงจนติดลบ แสดงว่า ระดับราคาสินค้าโดยเฉลี่ยลดลง ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังประสบปัญหาเงินฝืดได้ค่ะ สำหรับสาเหตุของเงินฝืดนะคะ เงินฝืดส่วนใหญ่จะเกิดในช่วงที่เศรษฐกิจหดตัวหรือตกต่ำหรือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ระดับราคาสินค้าลดลง คือสินค้าเกิดอุปทานส่วนเกินหรือสินค้ามีเหลือขายไม่ได้ ขายไม่ออกนะคะ ก็เลยจะทำให้ราคาสินค้าลดลงเรื่อยๆค่ะ สาเหตุส่วนหนึ่งก็เกิดจากการออมมีมากขึ้น ประชาชนไม่แน่ใจในสถานการณ์ ทำให้มีการจับจ่ายใช้สอยลดลง รายจ่ายในการซื้อสินค้าบริการลดลงก็ส่งผลให้การลงทุนลดลง การจ้างงานลดลงนะคะ นอกจากนั้นก็เกิดจากการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมากขึ้น หรือส่งออกลดลง จึงทำ จึงมีผลทำให้การส่งออกสุทธิลดลงติดลบ จนขาดดุลการชำระเงิน ซึ่งทำให้อุปสงค์รวมนั้นลดลงค่ะ สำหรับผลกระทบของเงินฝืดนะคะ ก็คือสินค้าขายไม่ออก ราคาสินค้าลดลง ดังนั้นก็ทำให้การลงทุนลดลง การว่างงานเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะพอลงทุนลดลง นักธุรกิจก็ลดการจ้างงาน ก็ทำให้เกิดการว่างงานเพิ่มขึ้น ระดับเศรษฐกิจขาดเสถียรภาพเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจหดตัวค่ะ สำหรับแนวทางในการแก้ปัญหาเงินฝืดนะคะ ก็จะตรงข้ามกับเงินเฟ้อค่ะ โดยการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีอุปสงค์รวมหรือความต้องการใช้จ่ายรวมเพิ่มขึ้นเยอะๆนะคะ จึงต้องเพิ่มองค์ประกอบของรายจ่ายรวม ก็คือเพิ่มการบริโภคของภาคเอกชน การลงทุน การ การใช้จ่ายรัฐบาลนะคะ และการส่งออกสุทธิ สำหรับแนวทางแก้ไขปัญหาเงินฝืด การใช้นโยบายการเงินนะคะ ก็คือการใช้นโยบายการเงินแบบขยายตัวค่ะ หรือนโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย ธนาคารกลางสำหรับเครื่องมือนะคะ ในการใช้นโยบายการเงินธนาคารกลางก็จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลค่ะ เพื่อให้ปริมาณเงินในระบบเพิ่มขึ้น ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยลดลง พออัตราดอกเบี้ยลดลงก็กระตุ้นให้มีการลงทุนการบริโภคเพิ่มขึ้น อุปสงค์รวมก็จะเพิ่มขึ้น นอกจากนั้นเครื่องมือของนโยบายการเงิน ในการขยายตัวนโยบายการเงินแบบขยายตัวก็คือการลดอัตราสำรองตามกฎหมายนะคะ พอลดอัตราเงินสำรองตามกฎหมาย ก็ทำให้ธนาคารพาณิชย์สามารถสร้างเงินฝากได้เพิ่มขึ้น ปริมาณเงินในระบบเพิ่มขึ้น อัตราดอกเบี้ยก็จะปรับลดลง อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือการลดอัตรารับช่วงซื้อรถค่ะ การลดอัตรารับช่วงซื้อรถทำให้ต้นทุนของธนาคารพาณิชย์ลดลง จึงส่งผลให้ธนาคารพาณิชย์ปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้น ทำให้ปริมาณเงินในระบบเพิ่มขึ้น อัตราดอกเบี้ยก็จะลดลง นอกจากนั้นอีกวิธีนึงก็คือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยโดยตรง หรือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะ ถ้าเกิดมีแนวโน้มว่าอัตราเงินเฟ้อลดลงหรือเกิดปัญหาเงินฝืด คณะกรรมการนโยบายการเงินก็จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะ สำหรับแนวทางแก้ไขเงินฝืดโดยใช้นโยบายการคลังนะคะ ก็จะใช้นโยบายการคลังแบบขยายตัวค่ะ สำหรับเครื่องมือของนโยบายการคลังแบบขยายตัวก็คือการเพิ่มรายจ่ายของรัฐบาลนะคะ อาจจะมีการสร้างงานในชนบทเพิ่มขึ้น หรือการให้เงินโอนเงินช่วยเหลือมากขึ้น สนับสนุนโครงการเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ นอกจากนั้นรัฐบาลก็จะลดการจัดเก็บภาษีนะคะ เพื่อกระตุ้นให้ภาคธุรกิจมีการลงทุนมากขึ้น การบริโภคมากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ในการแก้ปัญหาเงินฝืดนะคะ หรือการรักษาเสถียรภาพภายในรัฐบาลมักจะใช้ทั้งนโยบายการเงินและนโยบายการคลังควบคู่กันไปในการแก้ปัญหาค่ะ สำหรับตอนสุดท้ายนะคะ ตอนที่ สิบสามจุดสาม เราจะพูดถึงปัญหาการว่างงานค่ะ ตามวัฏจักรธุรกิจนะคะ ปัญหาการว่างงานมักเกิดเพิ่มขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจถดถอย หรือในช่วงที่เกิดปัญหาเงินฝืดนั่นเองนะคะ และในทางกลับกันค่ะ ในช่วงเศรษฐกิจขยายตัว อัตราการว่างงานก็จะลดลงค่ะ คราวนี้เรามาดูความหมายของการว่างงานกันนะคะ ความหมายของการว่างงาน การว่างงานหมายถึงภาวะบุคคลที่อยู่ในวัยทำงาน พร้อมที่จะทำงาน ต้องการทำงาน แต่ไม่สามารถหางานทำได้นะคะ ซึ่งลักษณะของการว่างงานนะคะ สามารถแบ่งได้ตามเป็น ประเภทของการว่างงานค่ะ อันแรกนะคะก็คือการว่างงานที่เกิดตามปกติหรือการว่างงานชั่วคราวค่ะ เป็นการว่างงานตามปกติของตลาดแรงงาน ซึ่งเป็นการว่างงานชั่วคราวในระยะเวลาสั้นๆนะคะ เกิดจากการโยกย้ายงานเปลี่ยนงาน หรืออยู่ในระหว่างการหางานตำแหน่งใหม่ๆ นอกจากนั้นประเภทของการว่างงานนะคะ ก็เกิดจากการว่างงานตามฤดูกาลค่ะ เป็นการว่างงานบางช่วงของระยะเวลาตามฤดูกาล เช่นการผลิตการเกษตรหรือการก่อสร้างนะคะ นอกจากนั้นก็มีการว่างงานที่เกิดจากโครงสร้างค่ะ เป็นการว่างงานที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ เช่น การเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตจากภาคเอ่อเกษตรเป็นภาคอุตสาหกรรมนะคะ หรือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็ทำให้เกิดการว่างงานได้ค่ะ นอกจากนั้นก็เกิดจากการว่างงานที่เกิดจากวัฏจักรธุรกิจนะคะ เป็นการว่างงานที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัฏจักรธุรกิจค่ะ ก็คือในช่วงที่เศรษฐกิจถดถอยสภาพเศรษฐกิจชะลอตัว ก็ทำให้ เกิดการว่างงานค่ะ อีกอันนึงสาเหตุของการว่าประเภทของการว่างงานนะคะ ก็คือการว่างงานที่เกิดจากการกำหนดค่าแรงสูงเกินไป ทำให้เอ่อภาคธุรกิจนะคะ นายจ้างไม่สามารถจ้างแรงงานได้ที่สูงเกินไปก็จะเกิดเลิกจ้างงาน ก็เกิดการว่างงานเกิดขึ้นค่ะ สำหรับผลกระทบของการว่างงานนะคะ ก็จะทำให้รายได้ประชาชาติหรือผลผลิตรวมของประเทศลดลง การลงทุนการออมลดลง เกิดความเหลื่อมล้ำในการกระจายรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับแนวทางแก้ไขปัญหาการว่างงานนะคะ สำหรับในระยะสั้นก็จะมีลักษณะคล้ายกับแก้ไขปัญหาเงินฝืดเลยค่ะ ก็คือจะใช้นโยบายการเงินแบบขยายตัว และใช้นโยบายการคลังแบบขยายตัวค่ะ สำหรับแนวทางแก้ไขปัญหาการว่างงานในระยะยาวนะคะ รัฐบาลก็ควรจะมีการวางแผนพัฒนาฝึกอบรมกำลังแรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการค่ะ และให้ทุนอุดหนุนการศึกษาในสาขาที่ต้องการกับตลาดแรงงานในอนาคต การส่งเสริมและกระตุ้นให้ต่างชาติมาลงทุนในประเทศมากขึ้น การพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญเท่ากัน เพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานมาทำงานในเมือง และส่งเสริมให้กลับมาทำงานและพัฒนาบ้านเกิดของตน ซึ่งจะช่วยกระจายแรงงานให้ทั่วประเทศค่ะ นอกจากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเงินเฟ้อกับการว่างงานนะคะ ความสัมพันธ์ของเงินเฟ้อกับการว่างงานในระยะสั้นจะเป็นไปตามความสัมพันธ์ของเส้นโค้งฟิลลิปค่ะ เส้นโค้งฟิลลิปหมายถึงเส้นที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเงินเฟ้อกับอัตราการว่างงานค่ะ ซึ่งในระยะสั้นนั้น อัตราเงินเฟ้อกับการอัตราการว่างงานจะมีความผกผันกันค่ะ กล่าวคือเมื่ออัตราการว่างงานลดลง อัตราเงินเฟ้อจะสูงขึ้น หรือเมื่ออัตราการว่างงานสูงขึ้น อัตราเงินเฟ้อจะลดลง ดังนั้นเส้นโค้งฟิลลิปจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งทอดลงจากบนซ้ายไปล่างขวา ซึ่งจะแกนตั้งจะแสดงถึงร้อยละของอัตราเงินเฟ้อต่อปี และแกนนอนจะแสดงถึงร้อยละของอัตราการว่างงาน ดังภาพที่ สิบสามจุดห้า ค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของอัตราเงินเฟ้อกับอัตราการว่างงานจะตรงข้ามกันจะใช้ได้เฉพาะในระยะสั้นนะคะ ซึ่งเป็นไปตามเส้นโค้งฟิลลิปค่ะ แต่ในระยะยาวนะคะ เนื่องจากระยะยาวเส้นอุปทานรวมจะเป็นเส้นตรงตั้งฉากกับแกนตั้ง ซึ่งแสดงถึงการผลิตที่เต็มที่ในระยะยาว ดังนั้นการใช้นโยบายต่างๆ จะไม่มีผลกระทบกับการผลิต ที่แท้จริงและผลผลิตที่ประเทศสามารถผลิตได้เต็มที่ แต่จะมีผลกระทบกับระดับราคาและอัตราเงินเฟ้อเท่านั้นค่ะ ดังนั้นในระยะยาว เงินเฟ้อกับการว่างงานจะไม่มีความสัมพันธ์กันค่ะ ดังนั้นในหน่วยที่สามนะคะ เราจะพูดถึงสามปัญหาด้วยกัน ก็คือปัญหาเงินเฟ้อ ปัญหาเงินเฟ้อ และปัญหาการว่างงาน ซึ่งปัญหาเงินเฟ้อกับปัญหาเงินฝืดนั้น เราใช้อัตรา เงินเฟ้อเป็นดัชนีชี้วัดนะคะ ถ้าอัตราเงินเฟ้อสูงมากๆ หรือสูงผิดปกติก็แสดงว่ากำลังเกิดปัญหาเงินเฟ้อ และในทางตรงข้ามนะคะ ถ้าเกิดปัญหาเงินฝืด อัตราเงินเฟ้อจะลดลงหรือติดลบค่ะ นอกจากนั้นสำหรับปัญหาการว่างงานนะคะ ถ้าช่วงใดที่มีปัญหาการว่างงาน มักจะเกิดในช่วงที่มีปัญหาเงินเฟ้อค่ะ ตามวัฏจักรธุรกิจนะคะ ถ้าช่วงที่เศรษฐกิจถดถอย จะเกิดปัญหาเงินเฟ้อและปัญหาการว่างงานก็จะตามไปตามมาด้วยกันนะคะ สำหรับแนวทางแก้ปัญหาเงินเฟ้อนะคะ จะใช้นโยบายการเงินแบบหดตัวและนโยบายการคลังแบบหดตัวหรือการดำเนินงบประมาณเกินดุลนะคะ ซึ่งรัฐบาลก็จะลดการใช้จ่ายและเพิ่มการจัดเก็บภาษีค่ะ และในทางตรงข้ามกันนะคะ ถ้าเกิดปัญหาเงินฝืดค่ะ รัฐบาลจะใช้นโยบายการเงินแบบขยายตัว และนโยบายการคลังแบบขยายตัว เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ สำหรับปัญหาการว่างงานนั้นจะเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาเหมือนปัญหาเงินฝืดค่ะ ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการใช้นโยบายการเงินแบบขยายตัว เพื่อเพิ่มปริมาณเงินในระบบ พอเพิ่มปริมาณเงินในระบบก็ทำให้อัตราดอกเบี้ยลดลง พออัตราดอกเบี้ยลดลงก็กระตุ้นให้มีการลงทุนและการบริโภคเพิ่มขึ้นนะคะ และอีกทางหนึ่งก็คือการใช้นโยบายการคลังแบบขยายตัว โดยการที่รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการเพิ่มการใช้จ่ายของรัฐบาลและการลดการจัดเก็บภาษีเพื่อกระตุ้นให้มีการบริโภคกับการลงทุนเพิ่มขึ้นค่ะ